สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับผมช่อง PRAMJ เจนายกันอีกเช่นเคยนะครับก็ กิจกรรมวันนี้ครับเป็นอีเวนต์ใหม่นะอีเวนต์ตัวละครนะครับผมนั่นก็คือเจ้าลูฟี่หมวกฟางนะครับผมเป็นลูฟี่ภาควาโนะนะครับผมก็มาเร็วกว่าที่คิดนะ Luffy Wano นะครับผมก็เท่อยู่เอาเรื่องเลยสุดยอด แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปดูพวก skill อะไรนะ ก็มาเปิดสุ่มหากันเลยดีกว่าคลิปนี้นะครับก็ มันมาเร็วเกินนะมันน่าจะมาแบบพวกซันจิก่อนอะไรเนี้ย แล้วลูฟี่ค่อยมาแต่อันนี้ลูฟี่มาเลยก็จัดไปครับสุ่มหาจังหวะนี้ เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อน ไม่มีอะไรเลย ส่วนกิจกรรมนะครับก็มีทอยลูกเต๋านะครับผมเกมกระดานอีกเช่นเคย ไม่รู้จะได้เดินหรือเปล่านะครับผม แล้วก็เดินเรือนะครับผมก็มาอีกแล้วเช่นเคย ส่วนลูฟี่หมวกฟางนะครับตัวใหม่นะที่เป็นภาควาโนนะครับผมเป็นสายหมัดนะครับผมก็ไม่ใช่สายพิเศษนะครับก็อาจจะหาง่ายหน่อย มั้งสำหรับบางคนแล้วกันบางคนก็อาจจะหายากก็ได้ครับบางคนอาจจะดวงดีนะ ไปดูกิจกรรมข้างในกันต่อนะครับว่ากิจกรรมมีอะไรมาบ้างนะก็น่าจะเป็นแนวเดิมๆนะครับผม มีอะไรบ้างเอ่ย มี shop รองเท้านะครับผม แล้วก็มีลง rank arena นะครับผมตามนี้เลย แล้วก็มีต้นไม้นะครับแรกนะบางทีก็สุ่มได้พวกซูโรอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับผม แล้วก็มีก็ย่อยตัวละครนะครับผมก็ผมได้ซื้อถังไปแล้วนิดหน่อย ส่วนนี้ก็ไม่รู้จะแลกอะไร น่าจะแลกเป็นหนึ่งดาวส้มนะครับ ร้านค้าเพชรก็ผมได้เหมาที่สปินหมุนไปแล้ว หนึ่งหมื่นเพชรก็หมดตูดครับจังหวะนี้ แล้วก็เป็นเครื่องรางนะครับผมก็ไอเทมเครื่องรางนะของผมไม่มีนะครับพวกนี้เพราะผมไม่ได้ซื้อไม่ได้เอานะก็ มองว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็รอ อีกสักระยะ รอให้ของมันอิ่มตัวก่อนนะครับถึงจะซื้อนะ โอเคก็เดี๋ยวไปดู ถังของผมมีอยู่สามร้อยสามสิบหกถังนะครับก็จะได้การันตีอยู่สองตัว เราโชคดีอาจจะได้ในการสุ่มด้วยนะครับผมก็ไปลุยกันเลย สิบถังแรก เงียบคลิปสิบถังที่สอง มาแล้วจ้าลูฟี่เอ็ดนะจ๊ะ มาอีกแล้วสองตัวซ้อนเลย ครั้งที่สามครับผมยังไม่มานะ ลูโอแฟงกี้นะครับไม่ใช่ลูฟี่ ครั้งที่สี่ไม่เป็นไรเอาการเอาการันตีก็ยังดีแล้วเราค่อยไปหานอกรอบเอาก็ได้นะ เพราะยังไงมันเพิ่งมาใหม่ก็น่าจะออกยากนะครับ นี่แฟรงกี้มารัวๆชอปเปอร์ อินุอาราชิโอ้โหคาตากุริ เอาวะมาสองตัวติดนะครับ เมตัวยุค เก่าๆของปีที่แล้วเออต้องว่าอย่างนี้ของปีที่แล้ว โอ้ไม่ไม่ออกเลย ขอสักตัวเถอะนะ คาเวนดิสไม่ออกดีใช่ปะ ต้องมาแล้วลูกพ่อ นี่ไงพี่ชายมันมาแทน ได้ซาโบมาตัวหนึ่ง มาอีกแล้วโอ้โหสองตัวแล้วจ้า โอ้ได้รอนิวเวอร์นะครับผมไม่ใช่รอใหม่ด้วย อ๋อเงียบกริบผ่านไปครึ่งทางแล้วครับ อ๋อ อ๋อ อาคาอินุมานะครับ นี่มาแต่เอ็ดล้วนๆเลยเว้ย จัดไปครึ่งทางแล้ว ยังไม่โผล่หัวมาเลย มาแล้วลูฟี่เอส มาอีกแล้ว โอ้โหมาดีเหลือเกิน กับคาวิดิสกับแฟรงกี้เนี่ยมาบ่อยใช่ปะ นั่น พูดไม่ขาดคำมาอีกแล้ว นั่นไง เอาเถอะขอสักตัวเถอะนะ สามร้อยถังจะไม่ได้สักตัวเลยบ่ โอ้โห เงียบกริบจริงๆมาแล้วจ้ามีฮอก แต่เดี๋ยวมีฮอกมาแทน โอ้โหยามาโตะก็ยังดีวะ ได้ยามาโตะมาตัวหนึ่งนะครับผม โอ้ สี่สิบถังสุดท้ายแล้ว โอ้โหได้แชงคูด เอามาทำไม ลูฟี่อยู่ไหนเนี่ยได้ใส่ไหมเนี่ย โอ้หมดตัวหมดตูด เอาอีกทางหนึ่ง <laughs> หมดตูดครับสามร้อยสามสิบกว่าถัง ไม่ออกนะครับผมออกยามาโตะ ยามาโตะขายอีกสองตัวนะครับผมถึงจะขึ้นได้ ไม่เป็นไรรับก่อน รับของรางวัลกันก่อน ว่ามันเด้งไปด้านไหนเนี่ย อ้าวได้อะไรบ้างไม่รู้ เดินเรือเอาฝั่งนี้แล้วกันนะ เพราะมันเป็น แอล หนึ่ง นะครับผมเอาไว้แลกตัวละครได้นะครับผม แอล สอง นี่มันไม่ค่อยมีตัวละครไหนที่เราสนใจ ไปฝั่งนี้เลยแล้วกัน เดินเรือยาวไปครับยี่สิบ ขอเวลาเดินสักแป๊บ ก็น่าจะออกยากนะครับเพราะว่าเพิ่งตัวละครมันเพิ่งมาเมื่อวานนะมันก็อาจจะอยู่ที่ดวงคนด้วยเออเอาง่ายๆบางคนโชคดีว่าเปิดออกตั้งแต่ยี่สิบถังก็เป็นได้นะส่วนผมโชคไม่ดีครับโชคร้ายนะ ก็กินเกลือไปครับไม่เป็นไรแล้วค่อยไปหานอกรอบแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะ ก็ถ้าใครมีรหัสก็สนใจขายก็ขายให้ผมได้นะครับ ขอรหัสแบบสักตึงๆหน่อยแล้วกัน งบห้าร้อยอืม ใครสนใจก็ เม้นไว้ได้ครับ เดี๋ยวทักไปส่วนตัว นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดของก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้างนะเมื่อกี้ก็ได้ถังมาคืนสิบถังเยอะเหลือเกิน ส่วนคัมภีร์ แอล สอง ผมมีอยู่สี่แล้วครับสี่ใบนะไม่รู้ว่าจะปั้นตัวไหนก็รอดูก่อนบางทีก็ปั้นอุตะนะ เพราะมันแรงดี ไม่งั้นก็รอตัวใหม่มาดีกว่า เดี๋ยวขอเปิดอ่าไหนมาลูฟี่นี่ไง อย่างรอเท่อยู่นะ ผมมองว่าปีนี้ตัวละครออกมาหน้าตาเท่นะครับทุกตัวเลยที่มานะ อย่างเช่นโซโลนะครับผมลูฟี่ก็เหมือนกราฟิกมันมีการแบบอัปเกรดนะครับผมก็ ถ้าดูตัวสมัยก่อนๆมันก็หน้าตาจะ ตุ้มติ๋มตุ้มติ๋มหน่อย เหมือนทางเกมพัฒนาเยี่ยมเดี๋ยวเราไปเปิดก่อนสิบเอ็ดตัว มาแล้วจ้าโอ้ ได้คาโปเน่มาตัวหนึ่งครับก็ตันแล้วไม่ได้ปั้น จั่วเข้าไปได้เอส มาแล้วแครอท โรบินนิวเวอร์ด้วยไม่ใช่นุวาโนะนะ เบอร์เจ็ดตัวละครสาบศูนย์แล้วมั้งโฟจิโทระ นามินิวเวอร์ เอเนลไม่ตัวเก่ากึกเลย มาแล้วอืมเอสมานะครับ ไม่เป็นไรได้สองตัวนะครับหมดตัวแล้วจ้ะ คงใส่ได้หานอกรอบจริงๆนะครับทุกคน โอ้ ใจจุย เปิดเพชรก่อนจะได้กี่เพชรเนาะไม่ได้เพชรนะ โอเคเดี๋ยวเราไปอัพกันก่อนนะครับผมก็น่าจะได้อยู่ ไม่กี่ดาวหรอก อยู่ไหนเออ อัพเลยแล้วกัน ผมก็อยากรู้นะว่า skill มันเป็นไงนะเพราะว่ายังไม่ได้ไปดูอ่าใน YouTube เลยนะ ตรงตรงที่รีวิวตัวละครนะครับผมก็มาปุ๊บก็สุ่มเลย แดกเกลือกันเลยทีเดียว ยัด item แรงๆไปเลยโอ้ item แรงๆไม่มี ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ที่ไหนไม่ได้ถอด item มานะอยู่กับตัวอื่นหมด อัพเลยครับยาวๆครับยาวๆอาหาตังค์หมดเลยจ้ะ ก็ตัวละครไอ้นี่เบบีนะครับขอไปเปิดก่อน เปิดตังค์ด้วยพอดีตังค์หมด ไม่เป็นไรตังค์ตังค์เราเยอะครับ ขอเปิดตัวละครสายหมัดก่อนนะจ๊ะ ลูฟี่นี่แหละมันเยอะกว่าเพื่อนละ ตัวนี้ด้วย ตัวคาวินดิสนะจ๊ะ ไปอัพกันต่อ อยู่ไหนปะเนี่ย ก็โซโล่ผมตันแล้วครับไม่ต้องห่วง แป๊บเดียวตันนะ ขยันเล่นก็ตันครับบอกเลยทุกตัวเลย ถ้าเราขยันหาขยันสะสมนะ ของผมก็ตันได้หลายตัวนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ปั้นนะเพราะว่าปั้นไปแล้วเดี๋ยวตัวใหม่ก็มานะ ก็เลยเก็บไว้ดีกว่าเก็บตังค์เก็บอะไรไว้นะ อ่าหมดแล้วได้สี่ดาว ได้สามดาวดิ ได้สามดาวม่วงครับหมดตูดแล้ว เดี๋ยวขอใส่ไอเทมแรงๆก่อนเดี๋ยวไปยืมไอเทมตัวอื่นมาก่อนนะครับ ตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ ยืมนี่แล้วกัน ค่อยได้ใช้งานนะครับผมก็ มีตัวอื่นมาแทนละ จัดไป อัพนี้กันต่อ สุดแค่ไหนเอาแค่นั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปหาหลังไมค์ต่อ มาสุ่มเกลือให้ทุกคนดูก่อนช่วงนี้ น่าจะได้อยู่ประมาณสี่สิบมั้งดูทรงแล้ว นั่นไงสี่สิบจริงด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปลองต่อสู้กับคิดวาโนะนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง ขอเวลาอัพสักครู่นะครับทุกคน เออสมุดก็หมด จนเหลือเกินชีวิตช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็อาจจะลงคลิปห่างกันหน่อยก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะก็มีเวลาเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย แต่เอฟเฟกต์ skill ผมยังไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะแล้วก็พวกผล skill ต่างๆนะ เราต้องไปลองนะครับผม อืมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเท่หรือเปล่า อาจจะแปลงร่างเป็นนิกะก็ได้นะครับใครจะไปรู้ โอ้ยสุดยอดไป โอ้นึกว่าแปลงร่างเป็นนิกะนะครับผมหมัดเฮ้ยเท่อยู่นะ เฮ้ยแหลมแหลมสวยเอา เฮ้ยทีเดียวตายเลยว่ะ เฮ้ย แรงอยู่นะเนี่ย skill สวยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบเต็มให้นะครับก็ดูไปแค่นี้ก่อนเอฟเฟกต์ skill ต่างๆเนี่ยผมจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับผมก็จะพูดอธิบายทุกอย่างให้ทุกคน ได้ฟังนะครับผมก็รออดใจรอกันนะครับก็หากันมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม